ทุกวัน มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรา อยู่เสมอ บางครั้งก็ เกิดขึ้นต่อหน้าเรา นะ หรือว่า ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเรา อยู่ที่ว่าเราจะสังเกตหรือไม่ อย่างเช่น เมื่อเช้าเนี่ยนะ ถ้าเราตื่นขึ้นมาเห็นแสงแรกของวันเนี่ย เราจะเห็นภาพที่งดงามนะ แสงทอง นะทาบขอบฟ้าด้านทิศตะวันออก สีแดงระเรื่อเนี่ยมัน ตัดกับสีครามของท้องฟ้า นี่เป็นภาพที่เห็นแล้วก็ ย่อมรู้สึก นะ สดชื่นเบิกบานใจนะ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถจะ สัมผัสหรือเก็บเกี่ยวได้ นะ ในชีวิตประจำวัน แน่นอนนั้นอาจจะมีเสียง นกร้อง เสียงจิ้งหรีดนะ อันนี้มันก็ เป็นเสียงของธรรมชาติที่ เติมความสุขให้กับจิตใจได้ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเปิดใจ รับรู้ นะความสุขเหล่านี้หรือเปล่า เพราะบางคนเนี่ยทั้งๆที่ภาพเหล่านี้ปรากฏอยู่เบื้องหน้า หรืออยู่รอบตัวเนี่ย แต่ว่าไม่ได้รับรู้เลยนะ เพราะว่าใจลอยนะคิดโน่นคิดนี่ บางทีก็คิดถึงเรื่องงานเรื่องการ คิดถึงเรื่องแผนการต่างๆแสงเงินแสงทองอยู่เบื้องหน้า ก็ยัง ไม่รับรู้ นะ ท้องฟ้าสีครามสวยยังไงก็ มองไม่เห็น นกร้องไพเราะยังไงก็ไม่ได้ยิน เพราะว่า อาจจะกำลังก้มหน้า ไถโทรศัพท์มือถืออยู่ นะกำลังตอบข้อความหรือว่ากำลังท่องเน็ต ถ้าหากว่า ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะแม้ ความสุขปรากฏอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ ใจก็ไม่รับรู้ เหมือนกับว่า แก้วที่มีน้ำเต็มเนี่ย แถมเป็นน้ำขุ่นๆด้วยเนี่ย เติมน้ำใสลงไปยังไง น้ำใสมันก็ล้นออกหมดไหลออกหมด ใจเราเนี่ยถ้าหากว่า มันเต็มไปด้วยความคิด ความสุขความสวยงาม เล็กๆน้อยๆ ที่ชุบชูใจให้เบิกบานเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะ เข้ามาสู่ใจของเราได้ แต่ถ้าเราทำใจของเราให้ว่างๆนะ เห็น ท้องฟ้า ได้ยินเสียงนกร้องแล้วก็รับรู้ ก็จะพบความสุขได้ไม่ยาก เคยพาคนเดินจงกรมนะ รอบสระเนี่ย ตอนเช้า พอเดินเสร็จเนี่ยก็ ซักถามว่า ได้ยินเสียงนกร้องไหมได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหม หลายคนบอกไม่ได้ยินนะ ทั้งที่มันก็ดังอยู่เกือบตลอดทาง ถามว่าทำไมไม่ได้ยินนะ เพราะใจลอยนะ ใจมันปิด ปิดรับ สิ่งดีๆนะที่ ปรากฏอยู่เบื้องหน้าหรือผ่านเข้ามา ถ้าเป็นงี้ กันเป็นส่วนใหญ่นะ แล้วเราก็จะบอกว่าโอ๊ย ไม่เห็นมีอะไรดีเลยในวันนี้เนี่ย นั่นเป็นเพราะเราไม่ได้เปิดใจรับสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามามากกว่า แต่บางคนเนี่ยถึงกับ ไม่มีโอกาสเลยนะเพราะว่าตื่นสายนะ ตื่นสายยิ่งไม่มีโอกาสได้เห็นแสงแรกของวัน แต่ถึงไม่เห็นแสงแรกของวันนะ ไอ้ภาพ ที่สวยงามของธรรมชาติเนี่ย มันก็ยังมีให้เราเห็นอยู่ เรื่อยๆนะ แม้จะอยู่ในเมืองนะ อาจจะไม่ได้เห็นภาพท้องฟ้าที่ชัดเจนเหมือนกับที่นี่ แต่ว่า ความงดงามธรรมชาตินี่มันก็ยังมีให้เราเห็น อยู่เรื่อยๆนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ที่ว่าเราจะเงยหน้ามามองหรือเปล่า หรือว่าอาจจะก้มนะดูโทรศัพท์ หรือว่าใจลอย นะ อยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็สามารถจะ เราก็สามารถจะสัมผัสรับรู้ถึง ความสุขเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเราได้ อาจจะไม่ใช่จากธรรมชาติเท่านั้นนะ อย่างเวลาเราทำกิจต่างๆเช่นอาบน้ำเนี่ย เวลาน้ำเนี่ยสัมผัสร่างกายของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่ร่างกายที่สดชื่นนะ ความสดชื่นเบิกบานก็เกิดขึ้นกับใจด้วยรวมทั้งความผ่อนคลาย แต่คนจำนวนมากนี่ไม่รับรู้นะ ถึงความสุขเล็กๆน้อยๆนี้เพราะว่า ใจลอยคิดโน่นคิดนี่ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ลูกกิน เดี๋ยวต้องไปประชุมตอนเช้าเราจะพูดอะไรเราจะเตรียมอะไร นำเสนอ หรือวันที่คิดอะไรร้อยแปด ที่ไปถึงเรื่องเหตุการณ์บ้านเมือง ใจเลยไม่ไปรับรู้ถึงความสดชื่นผ่อนคลาย นะที่เกิดขึ้น นะ นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่มัน ปรากฏกับเรา แต่ว่าเราไม่เปิดใจรับรู้ กินอาหารก็เหมือนกันนะ มีบางคนเนี่ยเพิ่งมาพบว่าข้าวเนี่ยมันมีรสหวาน แต่ก่อนนี่ไม่รับรู้เลยเพราะว่าเวลากินข้าวเนี่ยก็รีบๆกิน ระหว่างที่กินใจก็คิดถึงเรื่องงานเรื่องการคิดถึงสิ่งที่จะทำ นะ ในที่ทำงาน คิดถึงแต่สิ่งที่จะทำถัดไป หลังจากกินข้าวเสร็จ แต่ตอนกินข้าวนี่ใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลย จึงไม่รับรู้ว่า รสชาติของอาหาร มันเป็นอย่างไร โดยเฉพาะรสชาติที่มันเรียบๆเนียนๆอย่างความหวานของข้าวเนี่ย แต่พอเขาเริ่มกินอาหารให้ช้าลงเคี้ยวข้าวให้ช้าลง นะเริ่มเอาใจอยู่กับปัจจุบัน ก็เริ่มรู้ว่าสึกว่าข้าวนี่มันหวานนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆนะที่ เกิดขึ้นกับเรา และที่จริงก็เกิดขึ้นกับเราอยู่แทบทั้งวันแหละ ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่ในเมือง อยู่ในชนบท อยู่ในวัด บางทีสิ่งดีๆก็มาในรูปของ ความมีน้ำใจที่ผู้คนให้กัน เด็กที่จูงคนแก่ข้ามถนน คนใจดีที่เอาอาหารไปให้กับหมาข้างถนน นี่ก็เป็นภาพดีๆนะที่มันทำให้ จิตใจเราชื่นบานอิ่มเอม เป็นความดีที่แม้เราไม่ได้ทำเองแต่แค่เห็นเราก็เกิดแรงบันดาลใจ ให้เราหมั่นสังเกตนะสิ่งเหล่านี้ด้วยนะไม่ใช่ปล่อยใจลอยคิดโน่นคิดนี่ตลอดเวลาหรือไม่ก็เอาแต่ ก้มหน้าไถโทรศัพท์ นะเล่น Facebook โซเชียลมีเดีย ปล่อยให้สิ่งดีๆมันผ่านเลยไปแล้วก็บ่นว่ามันนี่ ไม่มีอะไรดีเลยนะ มีแต่เรื่องแย่ๆก็ไปอ่านข่าวแต่เรื่องแย่ๆเนี่ยรับรู้แต่ข่าวที่มันชวนให้หดหู่ใจ แล้วจะรู้สึกดีได้อย่างไรนะ เพราะเนี่ยเรารู้จักนะรู้จักฉวยโอกาสนะ เก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆน้อยๆที่ เกิดขึ้นกับเรา หรือผ่านเข้ามาในชีวิตของเราหรือว่า อยู่เบื้องหน้า อยู่ต่อหน้าต่อตาเรา แล้วเราก็จะพบว่า ทุกวันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราอยู่เสมอ นะ เอาเราเตรียมรับพร อิชิตังวดิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขายโยนิโสปิตปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามัทายนามันทนายนวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมาสกายาสัจจิยาพนายวิหิงสุวรติยาวัจริยานุขหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนัง เอสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ